วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ ได้เข้าร่วมโครงการ ทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ในปีการศึกษา 2563 จากการคัดเลือกค้นหา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 ที่มีความตั้งใจเรียนต่อในสายอาชีพ ซึ่งขาดแคลนโอกาสทางการศึกษา ให้เข้าเรียนในหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง 2 ปี สาขาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ปีการศึกษา 2563 จำนวน 3 คน คือ 1. นายสิทธา อะมูล 2. นายตะวัน สุโรพันธ์ 3. นายรณเรศ ชัยแก้ว โดยตลอดปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา ได้ดำเนินงานตามโครงการทุน กสศ วิทยาลัยมีผลการดำเนินงาน และความสำเร็จที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ 1. วิทยาลัยได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบผสมผสาน การสอนออนไลน์ และออนไซต์ ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 เพื่อให้การเรียนรู้เกิดความต่อเนื่อง การเรียนการสอนแบบออนไลน์ วิทยาลัยคำนึงถึงองค์ประกอบ ได้แก่ ผู้สอน ผู้เรียน เนื้อหา สื่อการเรียน และแหล่งเรียนรู้ กระบวนการจัดการเรียนรู้ ระบบการติดต่อสื่อสาร ระบบเครือข่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ การวัดและการประเมินผล รูปแบบการเรียนการสอนมีหลากหลายวิธี ที่ทำให้ผู้สอนและผู้เรียนมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้ การพิจารณาองค์ประกอบ และรูปแบบที่สอดคล้อง เหมาะสมกับลักษณะวิชา การประยุกต์ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ 2. ส่งเสริม สนับสนุน และจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะวิชาชีพ ให้มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพตามความถนัดของแต่ละบุคคล และมีศักยภาพที่จะพึ่งพาตนเองในการดำรงชีวิตได้ในสังคม 3. การพัฒนาทักษะ การสร้างสรรค์นวัตกรรม พัฒนาผู้เรียน นำเสนอโครงการวิจัยสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ปีการศึกษา 2563 สิ่งประดิษฐ์พัฒนาคุณพัฒนาชีวิต ถุงมือล็อกแฮนด์รถจักรยานยนต์ เบาะนวดพกพาสำหรับผู้พิการ เป็นผลงานสิ่งประดิษฐ์ประเภทที่ 7 ด้านการแพทย์ ได้รับรางวัลชมเชย ในระดับจังหวัดเชียงใหม่ 4. พัฒนาทักษะทางดิจิทัล ทำโครงการวิชาชีพ ให้ผู้เรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกเป็นผู้ประกอบการ นำเสนอขายสินค้าในรูปแบบออนไลน์ สามารถสร้างรายได้ระหว่างเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมไปประกอบเป็นอาชีพ หรือนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ แก่บุคคลทั่วไปได้อีกด้วย เป็นการสร้างคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน วิทยาลัยจัดสถานที่เป็นศูนย์บ่มเพาะ ศูนย์ผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาขีดความสามารถของผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ ให้สามารถนำความรู้ ทักษะวิชาชีพ เพื่อสร้างเสริมประสบการณ์เชิงพาณิชย์ ให้มีความพร้อมที่จะเริ่มต้นธุรกิจของตนเอง และเตรียมพร้อมสู่การมีงานทำ วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่ มีความภาคภูมิใจ และให้โอกาสร่วมสนับสนุนในการจัดการศึกษาให้กับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ และการจัดการศึกษาแบบเรียน เพื่อการมีงานทำ สร้างงาน สร้างอาชีพตามความต้องการของตลาดแรงงาน สร้างความพิเศษให้เป็นพลัง